กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวอุบลครับพี่น้องกับช่องบ่าวอุบลมักจกครับ มาชมฟังทีมงานของเสี่ยแบงค์แมคโครจันทบุรีครับผม กับรถเสี่ยแบงค์ครับผมคันนี้ กับคนขับใหม่ของเขา ซึ่งก็เป็น FC ของบ่าวอุบลครับ แต่เพิ่นซื้ออย่างจะบ่าวอุบลก็ลืมถามครับ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับ มือใหม่ แต่ฝีมือบ่ใหม่เลยครับ ฝีมือเนี่ย เทียบกับคนที่ ช่ำชองแล้วเอาการครับ เป็นเด็กที่ ทำงานเกี่ยวกับรถแมคโครขับแมคโครค่อนข้างจะฝีมือ ใช้ได้ครับ คาดว่าพัฒนาการสูงนะครับ คนนี้ เข้าใจเรื่องงานขับแมคโครครับผม เพิ่นมา test งานลองงานกับ แมคโคร ทีมงานเสี่ยแบงค์ของเรานะครับ ไม่รู้ว่าเสี่ยแบงค์ของเรารับเข้าทำงานหรือเปล่า แต่โอ้โหดูจากฝีมือแล้วถ้าไม่รับก็เสี่ยแบงค์ก็ต้องพิจารณาตัวเองนะเสี่ยแบงค์นะ เสี่ยแบงค์บอกว่าที่แรกก็เห็นฝีมือแล้ว จะรับครับ ตัดสินใจว่าจะรับ 100% ละมาฮอดครับ เพิ่นว่า มาฮอดเห็นหน้าเธอแรกบ่ถามหาเสี่ยแบงค์ครับผม ถามหา บ่าวอุบลอยู่ไสมันว่า แต่มาทำงานกับเสี่ยแบงค์นะมาถามหาบ่าวอุบลครับเพราะว่าอยู่นำกันเนาะ ที่แรกว่าจะรับนะเสี่ยแบงค์ มาถึงมาถามหา บ่าวอุบลอยู่ไสว่าซั่น ก็เลย เกิดความ <laughs> เกิดความสองจิตสองใจครับ นะแต่สรุปก็คงรับนะครับดูจากฝีมือแล้วนะ นี่ก็คืองานการลอกลำคลองครับ ท้ายตัวลำคลองส่งน้ำเนี่ยเป็นคลองธรรมชาติที่ว่าน้ำยังท่วมขังอยู่ครับ นี่ทำการระบายออกครับผม เดี๋ยวจะขุดอ้อมตัวที่เป็นเขื่อนเก่านะครับ หรือฝายน้ำล้นเก่านะพี่น้อง จะบ่ทำการทุบนะครับเพราะว่าเพื่ออนาคตเขาจะใส่ประโยชน์หรือว่า ก็คือยังทุบไม่กล้าทุบว่าสันนะเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังครับ เดี๋ยวถ้ามีคำสั่งให้ทุบเดี๋ยวค่อยทุบกัน เป็นตัวปิดเปิดน้ำหรือฝายน้ำล้นบานเฮ้าครับพี่น้อง เดี๋ยวจะทำการลอกเพื่อชักน้ำออกไปทางด้านนู้นนะครับ ทางนี้น่าจะชักง่ายกว่านะ แต่ว่านะครับรถตัวรถไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว ถ้าจะข้ามมาก็ต้องปั้นมาแล้ว เนี่ยทางเนี้ยมันถูกน้ำเซาะเป็นช่องอยู่แล้วนะเนี่ยตีกอไผ่สักหน่อยนึงแล้วก็เปิดข้างๆนั้นนะ น่าจะเร็วกว่าทางนู้นครับทางนู้นยังเหลือดินเยอะครับพี่น้องนะ นู่นนะตรงโคนต้นไม้ไปทางนู้นนะ ยังเหลือดินอีกหลายครับต้องโกยเป็นวันนะ ถ้าเกิดสละเวลา เดินไต่ข้ามมาแล้วก็มาชักทางนี้ หรือว่าเขาหวงกอไผ่เขานะอาจจะเป็นไม่ได้นะ กอไผ่นี่อาจจะอยู่นอกเขตนอกเหนือพื้นที่ทำงานอยู่ในที่เขาอาจจะเป็นได้ครับผมเนาะ อาจจะเป็นทั้งสั้นครับ นี่ก็การโกยขี้ดินขึ้นไปนะครับผม อยากจะขามไปแนะแนวแนะนำไหมครับการโกยเล่นอย่างสีนะครับ ถ้าโกยเลนอย่างนี้นะทุกคนนะครับอยากจะแนะแนวแนะนำนะครับ ให้หาดินไปปั้นเป็นขั้นหน้าก่อนครับพี่น้องนะ ข้างหลังนะครับที่เขาตักขึ้นไปไปปั้นเป็นขั้นไปครับสูงสักเลยหัวเข่าหรือว่า พอประมาณนะ ปั้นไปโลด หาดินแข็งนะมาปั้นแล้วครับ แล้วก็ตัก น้ำขี้เลนเนี่ยหรือว่า ตักขี้เลนนะครับ ขึ้นไปไว้หลังขั้นครับมันจะบ่ไหลพรวดขามกลับมานะมันจะถูกขั้นที่ว่าเขาปั้นไว้บังไว้ให้ครับ แล้วการชักขี้เลนนะครับผมเนี่ย ควรจะ ดักน้ำไปก่อนนะ ดักน้ำไปก่อนครับควรจะดักน้ำบ่ให้น้ำไปจังสี่ชักต่อๆไปจังสี่เนื้อดินเนื้อ วัสดุที่ว่าน้ำไหลเข้าไปหานะมันจะกลายเป็นโจกไปเรื่อยเนาะครับเนาะ เขาควรจะ ปั้นเลย ปั้นขั้นดักเลยครับปุ๊บปั้นขั้นดักไว้นี่ เหมือนการขุดสระนะครับมืออาชีพเขาขุดสระเขาจะปั้นกันดักไว้นะ ดักไว้ครับ แล้วขุดเนื้อดินที่อยู่ท้ายครับออกก่อน ออกปุ๊บทะลุโน่นครับผมขุดไปทะลุ ปุ๊บ แล้วค่อยมาเปิดน้ำไปครับน้ำจะทำการชะ น้ำการทำการทังไว้ครับถ้าเกิดมันยังบ่ทังเขาก็มาคอยมาเก็บทีหลังวิธีที่บ่าวอุบลพูดหมายถึงว่ามันจะ ช่วยลดปริมาณดินที่จะเป็นขี้เลนดินจะเป็นขี้ตมลงไปได้หลายหลายเติบครับผมพูดติดขัดบางต้องขออภัยนะครับว่าลิ้นพันกันครับ <laughs> ลิ้นพันกันครับพี่น้องเพราะว่า กลางค่ำกลางคืนบ่ยอมหลับยอมนอนครับใส่แต่ลิ้นนะพี่น้อง <laughs> อย่าเข้าใจผิดเด้อครับคือว่าโกนนะครับเวลาโกนลิ้นกับสั้น ไปนะ ครับผมเนี่ยนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการอ่านงานนะครับ ครับเนี่ยนะถ้าคุดจังสี่นะครับไม่ได้ดูถูกเขานะ เดี๋ยวใครจะมาดูว่าบ่าวอุบลวิจารณ์คนอื่นอีกนะ บ่าวอุบลจะ แค่ชี้แนะชี้นำเนี่ยถ้าเกิดบ่าวอุบลข้ามไปได้บ่าวอุบลก็จะ ไปสอนแต่ทีนี้ว่ามันเกินเดี๋ยวจะว่าเกินก้าวก่ายหน้าที่เขาหรือเปล่าเพราะว่า เขาเป็นลูกน้องเสี่ยแบงค์นะครับไม่ใช่ลูกน้องบ่าวอุบล แต่ถ้าเสี่ยแบงค์ ไม่ติดขัดอะไรบ่าวอุบลก็ชี้แนะได้เนี่ยนะเนาะ โมเมนว่าจองหองหรือว่าแสดงอะไรอย่างนะครับผมบ่าวอุบลแค่ พูดให้ฟังลักษณะการทำงานแบบนี้ควรจะทำแบบใดนะครับนะ แต่เอาได้ครับ เดี๋ยวเขาก็เรียนรู้ไปนะครับคนนี้ เดี๋ยวเขาก็เก่งพัฒนาน่าจะอ่านงานเก่งไปเรื่อยนะครับนะ โอ้ผมมีป่าด้วยพี่น้องนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เขามารับชมครับ หากถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอุบลในเด้อครับ เป็นกำลังแรงใจให้ช่องบ่าวอุบลได้เติบโตไปครับ สิ่งใดที่บ่าวอุบลได้ทำการ เอ่ยหรือพูดไปในคลิปครับ เป็นเพียงการ พูดประกอบคลิปบ่มีเจตนาลุล่วงที่จะไปก้าวก่ายผู้ใดหรือว่าดูถูกผู้ใดนะครับนะ บ่าวอุบลก็เพียงแค่ทำคลิป ให้มีอรรถรสใส่คำพูดในคลิปอาจจะถูกต้องบ่ถูกใจหลายคนก็ต้องขออภัยครับ คนเฮาเกิดมา บ่สามารถทำให้ผู้ใดถูกใจได้ทุกอย่างเนาะครับ นิ้วมือคนเฮาห้านิ้วก็ยังบ่เท่ากันครับ ปกติครับ บ่าวอุบลก็ขออภัยครับ ถ้าผู้ใดที่มาชมแล้วบ่ถูกใจ ขอบคุณครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเว้าหลายใหญ่ห่างหลายคนที่เบื่อ ขอบพระคุณครับ